วันนี้นะครับจะมาดูแผนละเอียดของผมเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงใช้แค่ 3 ครั้งในปีนี้แล้วจบรอบไปเลยนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งผมนะครับจะวางแผนยังไงนะครับ ใครที่เหลือครั้งหนึ่งเหมือนผม หรือกำลังจะวางแผนนะครับ ลองฟังผมก่อนนะครับ มีเวลาเสาร์อาทิตย์จะได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะครับ วางแผนยังไงนะครับ สวัสดีครับผมหนทอกเพจเร่งกำไรกบขนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแผนการลงทุนของผมให้ฟังนะครับ ว่าทำไมปีนี้ผมถึงใช้ไป 3 ครั้งแล้วก็จบรอบนะครับไหนหนทอกบอกว่า 1 แผน 1 ปี 2 รอบนะครับ โดดเข้าโดดออกนะครับ นับเป็น 1 รอบนะครับ ก็คือ 1 ปี 2 รอบทำไมผม 1 รอบผมถึงใช้ 3 ครั้งแล้วก็ปีหนึ่งได้แค่รอบเดียวนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ ตารางนี้ช่วยนะครับว่า สมมุติว่าตัวนี้คือ 1,600 นะครับ ลงไปต่ำสุดที่ 1,000 นะครับ อันนี้ก็ครึ่งทาง 1,300 นะครับ 1,500 1,400 นะครับ 1,100 1,200 นะครับ เราเล่าไทม์ไลน์ก่อนนะครับ ในช่วงต้นปีนะครับ มันอยู่ประมาณ 1,600 นะครับ แล้วมันก็ดิ่งลงมาถึง 1,000 นะครับ แล้วมันก็เด้งขึ้นมานะครับ ปึ๊ด 1,200 นะครับ เสร็จแล้วมันก็เด้งขึ้นมาอีกประมาณ 1,300 นะครับ เดี๋ยว นี่คือ วันนี้วันที่ ถูกไหมครับ ในช่วงที่มันเด้งกลับขึ้นมาถึง 1,300 เนี่ย มันประมาณวันที่ 30 เมษายนนะครับ 30 เมษายน <coughs> นะครับ มันลงมาต่ำสุดที่ประมาณ 1,000 นะครับ 1,024 นะครับ ในวันที่ 23 มีคอนะครับ มีนาคมนะครับ แล้วผมก็ได้เปลี่ยนแผนเข้าณวันที่ 8 เมษายนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับ แล้วก็ 1,300 เนี่ย ผมก็ อาจจะเล่าก่อน พอตกมาต่ำสุดผมปรับแผนเข้าวันที่8นะครับเป็นตราสารทุนไทย 100% นะครับ เป็นตราสารทุนไทย100นะครับ 100% ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ย ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ เอาใหม่ 100% นะครับเป็นตราสารทุนไทยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาที่ 1,300 ผมก็มองว่าเอ๊ะ 1,300 เนี่ยวัคซีนก็ยังไม่มีเศรษฐกิจก็ยังไม่เริ่ม นู่นนี่นั่น คือทุกอย่างเท่าที่ฟังจากเพื่อนจากคนที่เขามีการลงทุนในหุ้นนะครับ เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันยังไม่ได้ดีเลยนะมันเด้งขึ้นมามันเด้งด้วย ปัจจัยอะไรลองไปดูให้ดีนะผมก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมองว่าณวันที่30เมษายนนะผมมองว่าอ่ะ ไม่รู้แหละด้วยความที่ว่าเราไม่ค่อยมีทักษะด้านหุ้น ผมก็มองว่าหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือ ขึ้นต่อจนถึง 1,600 นะครับตรงนี้นะครับ 1,600 2ก็มีโอกาส ตกลงมาใหม่นะครับตกลงมาใหม่ มันอาจจะตกมาก หรืออาจจะตกน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับพอสุดท้ายเนี่ย มันก็จะกลับไปที่ 1,600 เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะใช้เวลานานขึ้นนะครับ อาจจะไปที่ 1,600 ในอีก 2-3 ปีนะครับ ทีนี้แหละ ผมก็มองว่าอ่ะด้วยความเป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นต่อหรือลงนะครับผมก็เลยใช้อย่างที่ผมบอกนะครับกลยุทธ์ของผมที่ผมมักจะบอกทุกท่านว่า มันไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะเปลี่ยนแผนจะรอตอนไหนนะครับถ้าท่านอยากได้มากท่านก็รอในจุดที่ท่านต้องการนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าผมไม่รอนะครับผมว่าหยอดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยคิดว่า วันที่30ผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสทั้งขึ้นและลงดังนั้นเนี่ย ผมควรจะมีหุ้นแค่สัก 50% นะครับ มีสัก50ผมก็เลยปรับลดลงไป50นะครับ เพื่ออะไร ฟังดีนะครับเพื่อที่ว่า ถ้าหุ้นขึ้นไปต่อเนี่ย ผมก็ยังจะได้มากกว่าแผนหลักเพราะผมจะมี 50% เนี่ย ค่อยทำกำไรขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าหุ้นตกนะครับหุ้นตกจะตกแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย พอมันถึงจุดที่ผมคิดว่ามันตกต่ำสุดนะครับ ผมก็จะปรับส่วนที่เหลือเนี่ย ที่ผมไปอยู่ในแผนตลาดเงินตราสารหนี้เนี่ยกลับมาเป็นหุ้นใหม่ก็คือปรับมาเป็น 100% นะครับ ปรับมาเป็น 100% นะครับ ซึ่ง 100% ตรงนี้ครับมันจะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับวิธีการคิดเนี่ย คือ 50% ที่เหลือเนี่ยมันก็จะตกมากับพวกนี้ด้วยนะครับ จะทำให้ 50% เนี่ย ปล่อยมันไปนะครับแต่อีก 50% ที่เราปรับเพิ่มเข้ามาทีหลังนะครับ มันมาเข้าที่ต่ำๆเนี่ย เวลามันกลับไปที่ 1,600 เนี่ยมันจะได้มูลค่ามากขึ้นนะครับ นี่คือวันที่ผมคิดวันที่30 เมษายนนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า มันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง ประมาณนี้ ประมาณ 1,400 นะครับ ประมาณวันที่ 8 มิถุนายน เมื่อตอนต้นเดือนนะครับ ขึ้นมาถึง 1,400 กว่าๆนะครับ แล้วก็ยึกยักยึกยัก ผมก็มองเหมือนเดิมครับ มองว่า ผมก็เลยกลับไปคิดนะครับว่า ถ้าหุ้น มันขึ้นไปต่อ หรือถ้ามันลงมาสักหน่อย แล้วมันขึ้นมาอีกนะครับ หรือว่ามันลงเยอะๆ แล้วขึ้นไปใหม่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ไปคำนวณแล้วปรากฏว่า ถ้ามันขึ้นไปต่อจนถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้เพิ่มอีกประมาณ จากตรงนี้ขึ้นมานะครับ อีกประมาณ 20,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดมันตกลงมาแล้วค่อยเด้งขึ้นมาเนี่ย ผม จะได้ประมาณ 80,000 นะครับ อันเนี้ยคือตัวเลขการคิดคำนวณมันไม่ชัวร์นะครับ ผมเป็นแค่คิดคำนวณคร่าวๆนะครับ ซึ่ง ณจากตรงเนี้ยวันที่ผมอยู่ตรงเนี้ยผมได้กำไรแล้วประมาณ 60,000 บาทนะครับ อันนี้ก็คิดคร่าวๆเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ถ้ามันขึ้นไปจนถึง 1,600 เนี่ย ผมจะได้ 20,000 ถ้าผมถือต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดมันตกแล้วมันขึ้นมาใหม่เนี่ย ผมจะได้ 80,000 มากกว่าเดิมเนี่ยก็คือ 20,000 มากขึ้น 20,000 แต่ ทีนี้นะครับ เมื่อเรามาประเมินว่าโควิดก็ยังไม่หายอะไรก็ยังไม่หาย แล้วที่มันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นเพราะอะไร มันเป็นสิ่งที่ผมให้คำตอบตัวเองไม่ได้นะครับคำตอบที่ชัดๆว่าเพราะอะไร เป็นไปอะไรยังไงนะ ผมให้คำตอบไม่ได้ เหมือนเดิมครับ ผมก็เลยมองว่า หุ้นมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งขึ้นและลง ผมก็เลยเปลี่ยนแผนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่3เนี่ย ด้วยความที่ผมมองว่า โอกาสที่หุ้นจะวิ่งไปถึง 1,600 ภายในปีเนี่ยผมมองว่าน่าจะยาก นะครับ แต่ถ้าเกิดสักปีหน้าอีก 2 ปีเป็นไปได้นะครับ แต่โอกาสที่มันจะลงก็เป็นไปได้มากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดผมรอแล้วมันเด้งขึ้นมาที่ 1,400 ใหม่เนี่ย มันจะมีความเสี่ยงว่าผมได้ 20,000 เพิ่มขึ้น แต่ว่าแล้วถ้ามันไม่ขึ้นมาล่ะ แล้วหลังจากนั้นมันลงยาวล่ะ ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็มีความเสี่ยงนะ ที่เราจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับ มันมีความเสี่ยงนะที่เราจะไม่ได้เท่าเดิมภายในปีนี้ 2 เราจะต้องมาคอยติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ งานการก็สูญเสียเวลาบางส่วนไปนะครับ ผมก็เลย เมื่อมองแล้วว่าเอ้ยเราช่วงนี้งานเริ่มเข้ามาแล้วนะ work from home ก็จะ หมดแล้วนะครับ ต้องกลับไปทำงานเต็มเวลาแล้ว หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ ก็เลยมองว่า แล้วอีกอย่างนะครับ ได้เพิ่มมา 5-6 หมื่นผมก็มองว่าเฮ้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะพอใจแล้วนะ เราบอกทุกคนว่าเฮ้ยต้องมีกำไรอย่าโลภแต่ตัวเองเนี่ยจะรอไปเรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าเอ้ย งั้นเราก็คงได้เวลาแล้วนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนครั้งที่ 3 นะครับ เป็น เหลือหุ้น 35% โดยใช้แผนผสมหุ้นทวีนะครับ แผนผสมหุ้นทวีเนี่ยจะทำให้ผมมีหุ้นประมาณ 35% นะครับ 33 ถึงเมื่อรวมทั้งก้อนนะครับรวมกับไอ้แผนหลักที่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยผมจะมีหุ้นอยู่ใน เงินทั้งก้อนของผมจะไปอยู่ในหุ้นประมาณ 33-35% นะครับ ทำไมผมถึงใช้แผนนี้นะครับ แผนนี้เนี่ย ถามว่าเป็นจุดที่ผม สมมุติขึ้นมาหรือว่าอะไรไม่ใช่นะครับฟังดีๆนะครับ ทำไมผมถึงใช้แผนนี้ แล้วผมเหลือครั้งสุดท้ายนะครับฟังดีๆนะครับหลังจากนี้นี่คือเกมของผมไม่ใช่ว่าผมจบเกมนะครับผมเหลือครั้งหนึ่งนะครับ คนที่กำลังวางแผนหรือคนที่ ยังไม่มีแนวทางตัวเองอาจจะฟังท่อนนี้ให้ดีๆนะครับเผื่อท่านจะเอาไปประยุกต์หรือเอาไปวางแผนของตัวเองได้นะครับผมวางแผนไว้อย่างนี้ครับเหมือนเดิมนะครับกลับไปเริ่มต้นใหม่ก็คือวาดภาพ เศรษฐกิจในหัวว่ามันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับเหมือนเดิมครับ หุ้นมีโอกาสขึ้นนะครับ2หุ้นมีโอกาสตกนะครับ ตกแบบนิดนึงเดี๋ยวขึ้นต่อภายในปีนี้ปีหน้าครับหรือว่าตกแบบมากๆนะครับตกแบบมากๆแบบอีก หมึกจางนะครับเอาใหม่ ตกภายในปีนี้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ตกแบบมากๆนะครับ คำว่าตกไม่เยอะเนี่ยอาจจะลงมาอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,200 นะครับ หรือว่าตกเยอะๆเนี่ยก็ประมาณ 1,100 หรือว่าต่ำกว่า 1,000 นะครับ ตรงนี้แหละสำคัญ นะครับผมก็มองว่า ถ้าหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงที่เดิมเนี่ยที่ 1,600 เนี่ย ผมมีหุ้นอยู่ 35% เนี่ยยังไงผมก็มากกว่าแผนหลักนะครับแต่อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ ไม่เป็นไรครับเมื่อรวมกับที่ผมได้มาแล้วในช่วงต้นน่ะ 60,000 ผมก็เอ้ย 60,000 เนี่ยมันก็เกินประมาณ 10% ของเงินก้อนในปีนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับอย่างที่2ถ้ามันปรับลงมาตรงนี้นะครับมาถึงที่ 1,300 หรือ 1,200 เนี่ย ผมจะเปลี่ยนแผนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ผมจะไม่เปลี่ยนภายในระยะเวลา 1-2 เดือนนะครับผมจะไปเปลี่ยนช่วงประมาณพฤศจิกา ธันวาคมนะครับ พฤศจิกาธันวานะครับหมายความว่าไง ถ้าผมไปเปลี่ยนช่วงนี้เนี่ยถ้าหุ้นมันเด้งหรือมันตกอะไรยังไงเนี่ย ผมไม่มีสิทธิ์ออกเลยเพราะว่ามันจะเป็นครั้งที่4นะครับ การที่ผมจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นครั้งที่4เนี่ย ถ้าผมเปลี่ยนแล้วเนี่ย แล้วมันเด้งไปเรื่อย แล้วมันดันตกหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่นะมันตกนะครับทำให้มันตกลงมาผมไม่มีสิทธิ์ออกเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าผมจะเข้าช่วงนี้เนี่ยมันเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงพฤศจิกาธันวานะครับถ้าเกิดเข้าไปแล้วเดือน2เดือนหุ้นมันเด้งขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ พอมกรานะครับต้นมกราเนี่ย reset ใหม่นะครับผมได้สิทธิ์4ครั้งเนี่ยผมอาจจะใช้สิทธิ์ครั้งแรกของปี64เนี่ยในการกระโดดออกก็คือกลับไปแผนเดิมแผนหลักอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่แหละครับเป็นสาเหตุว่า ถ้าหุ้นลงมาอยู่ระหว่าง 1,200 1,300 เนี่ย ผมอาจจะเข้าแต่ว่าผมจะเข้าปลายปีนะครับคือผมจะไม่เข้าในช่วงนี้นะครับ2แต่ถ้าเกิดในช่วงนี้เนี่ยมันดันตกลงมาถึง 1,000 ต่ำกว่า 1,000 หรือว่า 1,100 เนี่ยราวๆนี้นะครับ อันนี้แหละผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นแผนตราสารทุนไทย 100% อีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากนะครับอีก1รอบ นะครับถ้าภายในปีนี้มันตกไปที่ 1,100 หรือว่าต่ำกว่า 1,000 เนี่ย ผมก็จะใช้แผนตราสารทุนไทย 100% อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทีนี้แหละครับปล่อยยาวครับ มันจะกลับปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนเนี่ยผมปล่อยยาวเลยเพราะว่าผมได้คำนวณแล้วนะครับว่าถ้าเกิดผมเข้าที่ต่ำกว่า 1,000 เนี่ย ผมสามารถคอยได้ถึงมากกว่า10ปีนะครับ มากกว่า10ปีหมายความว่าอะไร10ปีเนี่ย ถ้าผมอยู่แผนตราสารทุนไทย10ปีเนี่ยยังไงนะครับแผนหลักก็ มูลค่าสู้แผนตราสารทุนไทยไม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดในบทต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าต่ำกว่าพันเนี่ยเข้าอย่างยังไงก็คุ้มครับคิดมาแล้วครับยังไงก็คุ้ม นะครับนี่คือแผนของผมนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งแรกเนี่ย เปลี่ยนวันที่8นะครับ ครั้งที่2อ่ะล็อกกำไรนะครับ ปรับเหลือ 50% ครั้งที่3ก็คือที่ 1,400 นะครับก็กลับแผนผสมหุ้นทวีนะครับ ครั้งที่4นะครับก็ลองดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ4เข้า 1,300 1,200 เนี่ยปลายปีนะครับหรือว่าถ้าต่ำกว่า 1,000 หรือว่า 1,100 1,000 อะไรพวกเนี้ย ก็เข้าเลยนะครับแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับบนขบวนนี้นะครับนี่ครับนี่คือแผนของผมนะครับนี่คือแผนโดยส่วนตัวนะครับผม ทีนี้ใครจะวางแผนอะไรยังไงนะก็ต้องลองดูนะครับว่าหุ้นไทยเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งขึ้นและลงนะครับแล้วไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาอธิบายเพิ่มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอ บอกทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่าแผนทุกแผนเนี่ย ขอ อนุญาตอีกครั้งนะครับ แผนทุกแผนทุกกลยุทธ์ทุกวิธีเนี่ยมันเป็นสไตล์ของผมนะครับที่ผมออกมาแนะนำนะครับ ถ้าท่านมีความรู้มีเพื่อนมีกลุ่มที่ศึกษาเกี่ยวกับหุ้นนะครับจะทำให้ท่านเนี่ยวางแผนได้ละเอียดมากกว่าผมนะครับผมเองก็มีเพื่อนมีอะไรแต่คือด้วยความที่ไม่ชัวร์แล้วก็ไม่ใช่กลุ่มนักลงทุนแบบมืออาชีพนะครับเราก็เป็นแค่มือพูดง่ายคือมือสมัครเล่นนะครับเป็นข้าราชการที่ ใช้เวลาว่างพักเที่ยง ดูหุ้นดูอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลาไม่ได้ไปทุ่มเทมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะไปสู้นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ไม่ได้นะครับแต่เราก็อย่างน้อยเราก็มาแบ่งปันนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าการที่ผมออกมาพูดมาแนะนำมาเชิญชวนทุกคนเนี่ย ให้เริ่มรู้จักการลงทุนนะครับ เมื่อท่านเห็นภาพนะครับท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดด้วยตัวท่านเองนะครับเสร็จแล้วถ้ามีโอกาสถ้าท่านชำนาญท่านก็กลับมาแบ่งปันกันนะครับมาแบ่งปันคนอื่นๆที่เพิ่งเข้ามานะครับผมข้าราชการไทยเราต้องเกษียณอย่างมีเกียรตินะครับ เราต้องเกษียณแบบ จะพูดยังไงดีครับ เอาง่ายๆนะครับ วันที่เราเกษียณเนี่ยเราจะไม่มาสนใจเลยนะครับว่ากบข.เนี่ย จะบริหารให้เรามากหรือน้อยนะครับเพราะ ไม่ว่าจะบริหารยังไงเนี่ยส่วนหนึ่งเราได้ทำไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งได้ทำเพิ่มไปแล้ว วันหนึ่งเกิดวิกฤตวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่มันทำให้มูลค่ากบข.ลดลงไปนะครับ แต่ด้วยความที่เราเริ่มสะสมให้มันโตตั้งแต่วันนี้นะครับเมื่อถึงวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็จะไม่มีผลกระทบนะครับ แต่คนที่ไม่เปลี่ยนไม่ปรับนะครับอาจจะได้รับผลกระทบไปเต็มๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอให้ท่านเอาองค์ความรู้เหล่านี้นะครับไปแบ่งปันเพื่อนร่วมงานนะครับแบ่งปันคนที่ท่านรักนะครับ สอนก็ได้สอนนะครับไม่จำเป็นต้องมาตามผมนะครับแต่ถ้าสอนเขาแล้วเขาไม่เข้าใจหรือว่าเฮ้ยมีคลิปวิดีโอหรือว่ามีอะไรที่ เคยลงไปแล้วไว้อะไรไว้แล้วนะครับก็ขอให้แบ่งปันกันนะครับผม ไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอันนี้คือแผนของผมนะครับท่านเอาไปประยุกต์ใช้แต่อย่าลอกนะครับถ้าจะลอกต้องคิดนิดนึงว่าต้นทุนมีเท่าผมหรือเปล่ากำไรมีเท่ากันไหมที่ผมเปลี่ยนผมจบรอบเพราะผมมีกำไรแล้วพอใจแล้วนะครับ ท่านอาจจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายหัวหน้าทอกนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ